จากการที่ผมได้ประชุมกับคณะกรรมการใหญ่ที่มีท่านนายกเป็นประธานนะครับ ก็ได้มีสั่งการมาว่าห้าม ให้สัญญาณล้ำเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นก็เลยได้ผมเออกำชับว่าหนึ่งนะครับ เราจะมีการ จำกัดระยะทางรัศมีในการส่งสัญญาณจากเสาสัญญาณนะครับ ว่าไม่เกินเท่านี้เมตร เท่านี้เมตร แล้วก็มีจำกัดกำลังส่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ล้ำไปฝั่งนู้นนะครับ ประชาชนอาจจะติดต่อยากนิดนึง แต่ว่าเราจะมีตัวเซลล์ตัวเล็กมาติดเสริมให้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้เพื่อเป็นการจำกัด กำจัดพวก call cell call center ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือในจุดนี้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมีการ เกี่ยวกับเรื่อง ไอ พี address ก็คือลักษณะมันเป็นโค้ดที่สำหรับใช้ในการ ติดต่อโอนเงินทางธนาคาร ซึ่งปัจจุบันนี้มันมีการไปใช้อยู่ที่ต่างประเทศ เราก็จะระงับการใช้ ไอ พี address พวกนี้ทั้งหมดในต่างประเทศนะครับ ที่เป็นของไทยนะครับ แล้วก็ให้ใช้ได้เฉพาะประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บางทีมีโอนบัญชีสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยก็จะโอนไม่ได้ถ้าเป็นบัญชีเป็น ไอ พี address ต่างชาตินะครับ